มาดูกันอีก อันหนึ่งครับเป็นยังไงเอ่ย นี่จะปลาสลิด กับปลาซิวโอ้ my god ก็ นิดหน่อยฮะหมกน้อยๆครับผม โอเคไปดูอื่นกัน นะครับไปดูอื่นกัน location ฮะข้างเคียง ปึ๊บ ก็ถอดรองเท้าก่อนนะฮะ
ไปใส่น้ำ
ยิบ ปึ๊บ อี ปึ๊บ
ล่างๆนะ
ก็มีกุ้งครับ กุ้งมีกุ้งครับมีกุ้ง ได้อยู่กุ้งครับเยอะอยู่พอสมควร นะฮะนี่ ปึ๊บ นี่ หมายนี้ก็ไม่เคยพลาดนะครับ หมายนี้ ปึ๊บ โอ้ โอเคครับกุ้งก็ตามเรื่องครับ ได้อยู่ครับกุ้งครับ ปลาหรือกบไม่รู้นะบุ๊บ ผู้บัญชาการ ครับ <coughs> โอเคครับนี่ โอ้ my god ได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปดูอื่นก่อน ครับ มาดูต่อนะครับมาดู ฮึบ มีกุ้งกับปลาซิว ครับมีกุ้งกับปลาซิวแต่ไม่เยอะ พอได้ฮะ โอเค ไป ไปดูอื่นกัน มาดูกัน อันหนึ่ง กุ้งครับกุ้งหมานอยู่ กุ้งครับปลาซิว โอ้โห พี่น้อง โอเค อันนี้ ปกติ ครับ ไปดูอันอื่น อีก ครับ
อยู่หม้องนี้อยู่หม้องนี้ แต่ว่าอยู่หม้องนั้นล่ะทำได้อยู่ อยู่หม้องนี้ตัวได้ใส่บ่
นี่นี่นี่ นี่
นั่นล่ะมีหม้องก็มีหม้องนั่นล่ะ
ดูกัน
เราไปตั้งแห
ครับ มาดูเบสิกเป็นยังไง อันนี้ โอ้มันก็ถูกอย่างเดิมแล้วครับคุณ
นั่งเลย
ได้อยู่ปกตินั่นแหละ อึ๊บ ครับมุน ปลาซิว กุ้งครับ จำ
เดี๋ยว
ไป ดูกัน เป็นยังไงมั่ง ฮึบ
เกียร์หนึ่งดิ
ครับ ตัวนี้มีแต่ปลาหมัด มันค้างครับผม ครับ ถ้าเป็นกุ้งเนี่ย ไม่ผิดหวังนะมั้งกุ้งอ่ะ ไม่ได้โม้เลยไหม โอเค
สนาม
บอก คนที่จะใส่กุ้งนะครับถ้าใส่ตรงหน้าหญ้าตรงแถวนู้นนะฮะ มันจะเข้าดีกว่าที่อยู่ในป่าหญ้าริมๆเนี่ยครับ มันจะเข้าดีกว่ากันนะครับ กุ้งนะครับ ฮะ โอเคครับนิดหน่อย เกลือกันไป มีปลาซิวมีกุ้งครับ แต่ว่าถ้าหน้าป่าหญ้านะจะเยอะกว่ากันนะครับผมว่าเนาะพ่อว่าไหม นั่นแหละครับใส่ตรงหน้าป่าหญ้านะครับถ้าในป่าหญ้าไม่ค่อยเข้าดีนะครับ กุ้งนะครับ ไปดู อันสุดท้าย ตรงนี้ก้ำกึ่งนะครับออกไปหน้าป่าหญ้าอยู่ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ก็โอเคอยู่ครับ ไม่มีกุ้งมีปลา ครับ โอ้ ไม่กอดหมานอยู่ครับ วันนี้ ตุ้มครบครับไม่หายไม่ต้องมา เกิดการ วิพากษ์กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เอาออกที่บ้านต่อนะครับ ครับโอเค ครับผม ปุ๊บ มันเจ้ามันนาย ไปกลับบ้าน